เทิร์นเนี่ยเจอกับทางด้านหวานเย็นครับมาถือว่า เกมคู่สุดท้ายเนี่ยถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์เลยครับ หวานเย็นกับทางด้านรีเทิร์นครับโอ้รีเทิร์นตอนนี้อยู่อันดับที่1ครับก็ต้องบอกว่า มีโอกาสครับฤดูกาลนี้ครับส่วนหวานเย็นนี่ก็เหมือนกันครับเกมนี้ถ้าหยุดทางด้านรีเทิร์นได้ครับพวกเขา ก็ต้องบอกว่าช่วงหลังๆนี้ผลงานค่อนข้างจะดีครับสำหรับหวานเย็นครับเกมนี้เจอกับรีเทิร์นครับตัวผู้เล่นทั้งสองทีมมากันครบถ้วนสมบูรณ์ครับ แล้วเกมครึ่งแรกเริ่มแล้วครับต้ายิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับเป็นหวานเย็นวันนี้ใส่เอี้ยมเป็นสีส้มครับเพราะว่า เสี่ยงทายแพ้แล้วเสื้อเนี่ยมันสีโทนเดียวกันครับ เอาแล้วไปวิ่งหลบลูกนี้ไม่รู้กันครับ ตุ้มยัดขึ้นมาเสียบอลครับตอนนี้รีเทิร์น ไปเองแล้วยิงโอ้โหจังหวะนี้ได้ลุ้นครับ พาทะลุมาตรงกลางแล้วได้จบครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูจังหวะสุดท้ายยิงไม่ตรงกรอบแม่จังหวะเมื่อสักครู่นี้ไปเสียบอลครับสำหรับทางด้าน หวานเย็นครับเราโดนตัดกลับมาเนี่ย ได้ยิงด้วยครับ เตะยาวขึ้นหน้ามามงแล้วไปใช้มือผลักครับโอ้โห เสียฟาวล์ครับ โอ้แล้วเป็นฟรีคิกจังหวะนี้แม่อันตรายครับ แล้วมาดูฟรีคิกจังหวะนี้ของหวานเย็นครับนอกกรอบเขตโทษเยื้องออกมาทางขวาครับอยู่ที่บอลเนี่ย 2-3 คนครับเดี๋ยวต้องดูว่าใครจะยิงครับ ต้าเกมบอยครับ3 คนครับ น่าจะเป็นบอยหรือเปล่าหรือมีลูกสูครับเดี๋ยวต้องดูครับ บอยยิงแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหขึ้นนำเลยครับ1-0ครับหวานเย็น โอ้โหซัดลูกนี้เนี่ยเสียบใต้คานบนเข้าไปเลยครับโอ้โห 1-0ครับหวานเย็นเล่นมาไม่ถึง2 นาทีครับประตูแรกของหวานเย็นมาแล้วครับ1-0โอ้โหมาเสียลูกเซตพีคครั้งเดียวครับเสียประตูเลยแล้วโอ้โหชกลูกนี้ ใช่เหรอมาแม็ก อ๋อสั้นๆครับ รีเทิร์น ดูประตูแรกเสียเร็วเหลือเกินครับรีเทิร์นจ่าฝูงครับเกมที่แล้วก็โดนนำไปก่อน 2-0 ครับ จ่ายทันแลบออกข้างครับยังได้ไปลูกทุ่มครับ พุ่งยัดเข้ามาปอนโอ้โหจะตวัดลูกนี้ไม่ดีนะโดนไม่เต็มครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับของหวานเย็น สาดยาวขึ้นหน้ามาลูกนี้บอลตกมาแต่ว่าจับบอลออกข้างไปเองครับเป็นรีเทิร์นได้ทุ่มครับทางด้านซ้าย พุ่งไกลเข้ามา ขอออกมาปั๊ม ปิง เปลี่ยนแกนกลับไปตั้งทางซ้ายทีครับอาม เปิดยาวโอ้สวยแล้วจังหวะนี้แบงค์หลุดขึ้นมาทางซ้ายจับแล้วคืนปั๊มเอ้ายิงโอ้โหโดนไม่เต็มแล้วมาจังหวะสุดท้าย เล่นเร็วเลยครับให้ออกมาทางขวาโอ้โหจังหวะนี้ให้ต้องบอกไม่ค่อยดีครับ กิมชิปข้ามฟากมาสวยครับขึ้นทางซ้ายครับ ไปได้ครับหลุดมาตรงกลางแล้วเปิดทางขวาทันหรือเปล่าไม่ทันครับจังหวะนี้ เปลี่ยนแกนขึ้นมาทางขวาครับแบงค์ แต่ไม่ผ่านครับยังได้เป็นลูกทุ่มอีกทีครับ ทุ่มยัดเข้ามาปั๊ม กระโดดขึ้นทางขวาสวยแบงค์โอ้แล้วไปดีดด้วยขวาเท้าไม่ถนัดครับลูกนี้ บอลสุดท้ายหลุดออกหลังไปเองครับโอ้แล้วเล่นเร็วเลยครับดูครับกิม ให้ 1-2 เปลี่ยนแกนทางขวา ยังเก็บได้ครับสำหรับหวานเย็นเกม แน็ก กลับมาตั้งกันใหม่ทีครับเกมเปลี่ยนแกนตรงกลางสวยครับมีพื้นที่ครับแต่ว่าจับบอลยาวไปนิดหนึ่งยิงสวนแล้วโอ้โหลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ โอ้มีพื้นที่ครับได้ยิงลูกนี้นอกกรอบเขตโทษครับได้ลุ้นเลยครับหวานเย็น รีเทิร์น เปิดยาวขึ้นมาตรงกลางพักอกลงสวยครับ โอ้แล้วจับบอลไม่ดีจังหวะนี้ดักกลับมาได้นัก โอ้เราเสียบอลครับปั๊ม เปลี่ยนการข้ามมาทางขวาครับปิ่น จ่ายโอ้โหจะให้แท็กลูกนี้ไม่ดีครับแล้วดักกลับมาได้อีกแล้วครับ ขึ้นทางขวาโอ้โหแล้วปล่อยหลอกทันหรือเปล่าไม่ทันครับ นี่ทำท่าจะหยุดวิ่งแล้วไปต่อแบงค์ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับสำหรับหวานเย็นเล่นสั้นบ้างครับ กิมชิปยาวขึ้นมาต้า ดีดกลับมาตั้งกันใหม่ครับเกมให้ตรงกลางแล้วไหลทางซ้ายสวยจังหวะนี้จับคืนอีกทีไม่ผ่าน จังหวะสุดท้ายกระโดดจุดพูเข้ามาโมงบอลยังไม่ไปไหนครับปั๊มกระโดดออกมาทางขวา อาร์มเปิดไม่ดีครับจังหวะนี้ดักกลับมาอีกทีครับหวานเย็น เปลี่ยนแกนทันหรือเปล่าครับทางขวาครับหวานเย็นเก็บกลับมาได้แล้วเปิดยัดลูกนี้รับสบายครับ ทุ่มไกลขึ้นมาทางขวาครับกิมมงทิ้งได้ ตรงกลาง เอาแล้วแน่แจะแย่มาลูกนี้สวยครับ ไปเองก็ทางขวาสวยครับเปิดไปเสาสองไม่ถึงครับจังหวะสองรีเทิร์นตรงกลางยังได้อยู่หรือเปล่าเสียบอลหรือเปล่าโอ้โหแล้วปั๊มพยายามจะไปแย่งกลับมาไม่ผ่านครับกิม ของบอลหลอกสวยครับเราให้มาจังหวะนี้ ดักกลับมาได้ครับ ดูครับตัดเข้าในครับแล้วจ่ายบอลฉลับนิดนึงไม่มีใครเตะทิ้งยาวขึ้นมา มงลูกนี้ ได้เป็นลูกทุ่มครับรีเทิร์น ทุ่มยัดเข้ามาแบงค์ โอ้แล้วจิ้มที่บอลลูกนี้แล้วมีผู้เล่นบาดเจ็บครับผู้ตัดสินหยุดเกมครับ จังหวะจะแหวกตรงกลางมือไปโดนนิดนึงครับโอ้ลูกนี้ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวโอ้ตอนนี้ส่งปิ๊กลงมาอีกคนนึงครับ กิมเปิดยาวขึ้นมาไม่มีใครเลยครับ ทุ่มเร็วเลยครับให้มาปั๊ม จ่ายไม่ผ่านจังหวะสองยังเก็บได้อยู่ครับทางด้านซ้ายครับ แบงค์กลับไปตั้งกันใหม่อาร์ม ชิปยาวขึ้นมาลูกนี้โหม่งทิ้งออกไปได้บอย ชิงดักอยู่แล้วบอยนี่อ่านเกมตลอดครับ อาร์มเปิดยาวขึ้นมาไม่ผ่านไปก็เตะทิ้งออกมาได้ ยังได้เป็นลูกทุ่มอีกครั้งครับทางด้านขวาครับ แม่จะไปเองลูกนี้ไม่ได้ครับยังได้เป็นลูกทุ่มอีกครั้งครับ แบงค์ กระโดดข้ามมาโหม่งทิ้งออกไปได้ครับกิม บังแล้วเอาเสาสองไม่มีครับ บังแล้วจังหวะท้ายแท็กจับออกข้างไปเองครับตอนนี้ ยังได้ไปลูกทุ่มครับ โอ้โหเกมผ่านมาประมาณ8 นาทีเศษๆครับต้องบอกว่า เป็นหวานเย็นเนี่ยขึ้นนำอยู่ 1-0 ครับแต่ว่า มาจากลูกฟรีคิกครับ เกม ขอออกมาฟิก เกม โดนดักแล้วเปลี่ยนแกนข้ามมาแน็กพักไม่ดีจังหวะนี้เตะทิ้งออกไป บอลออกข้างยังไปลูกทุ่มทางด้านขวาของหวานเย็นครับ ทุ่มเร็วขึ้นมาต้า ปั๊มบอลจังหวะสุดท้ายยิงแล้วมาจังหวะสุดท้ายรับเข้าซองเหมือนกันครับ จะเล่นเร็วดูครับ เปิดยาวลูกนี้มาข้างหน้า เอาเก็บบอลลงมาไม่ดีครับรีเทิร์นดักกลับมาได้แบงค์ เอาฟาวมาไหวเตะไม่โดนบอลครับเกม เอาแล้วมาดูฟรีคิกของรีเทิร์นกันบ้างครับ เอาแล้วดูฟรีคิกจังหวะนี้อยู่ที่บอล2คนครับ แบงค์กับอาร์มครับ ยิงติดบล็อก แล้วก็เอาไปเล่นต่อตอนนี้ตัดเข้าในมาแล้วเปลี่ยนแกนทางขวาว่างครับปิงจับแล้วไปต่อสุดเส้นหักข้อมาไม่ผ่านครับเสาแรกดักกลับมาได้กิม เปิดยาวข้างหน้าโอ้โหต้าเล่นไม่ได้ครับจังหวะสุดท้ายออกหลังครับ ตั้งเตะขึ้นมาเล่นเร็วเลยครับรีเทิร์นปั๊ม พี่แบงค์ โอ้จังหวะนี้เลี้ยงออกข้างไปเองครับ เป็นลูกทุ่มครับทางด้านขวาครับย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับหวานเย็นบอยสาดยาวมาก็ไม่มีใครครับ โอ้ก็ต้องบอกว่านอกจากลูกฟรีคิกที่ได้ประตูเนี่ยจังหวะยิงเหน่งๆก็ยังไม่มีครับสำหรับหวานเย็น พอออกมาแบงค์ จ่ายไม่ผ่านอาร์มบังอยู่ ทันแลบลูกนี้ ปั๊มยกข้ามมาแล้วโป่งแม่วุฒิศิลป์ไม่ว่าอะไรง่ายเกินไปแล้วชิป ทิ้งขึ้นมาไปโอ้บังลูกนี้แล้วจะไปเล่นต่อ แต่ว่าบอลสุดท้ายชันแลบครับ โอ้โหยิงลูกนี้ไม่ดีครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับสำหรับ หวานเย็น เกมจะผ่านครึ่งทางของครึ่งแรกมาแล้วครับ สกอร์ยังเป็นหวานเย็นครับที่นำอยู่1-0ครับ เปิดยาวขึ้นมาก็ไม่แม่นอีกแล้วสำหรับหวานเย็น โอ้ให้มาสวยครับจังหวะนี้ ดึงจังหวะหลอกแล้วไหลขึ้นมาทางขวา โอ้โหแล้วดูว่าสุดเส้นจังหวะนี้ ไปดึงนิดหนึ่งครับเสียฟาวไปอีกครับ ตั้งเตะจังหวะนี้จากแดนตัวเองครับหวานเย็นให้ออกมาทางซ้ายครับแน็ก ปิง พอออกมาเล่น1 2 3กลับมาตั้งกันใหม่ปิง แล้วเปลี่ยนแกนบอลฉลับนิดนึงยังได้อยู่แท็ก แบงค์ เข้าซ้ายยังไม่ยิงครับให้ออกมาอาร์มเสียจังหวะนิดนึงแล้วหลบเข้าในมาจังหวะสุดท้าย บอลออกหลังไปอีกครับ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับให้สัญญาณผู้ตัดสินครับ จะมีเปลี่ยนตัวตอนนี้เอาทางด้านพี่เสือลงมาครับถอดปิงออกครับ เดินยาวขึ้นมาอาร์มโหม่งลูกนี้ไม่มีใครครับทางซ้าย พุ่งยัดขึ้นมาข้างหน้าดักได้แบงค์เข้าขวายิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบอีกครับ เท้าอาจจะไม่ถนัดครับ ลองยิงเลยครับจังหวะสุดท้ายไม่ตรงกรอบครับ โอ้โหรีเทิร์นนี่โอกาสยิงมีเยอะกว่าชัดเจนครับแต่ว่าสกอร์นี่ตามหลังอยู่ครับ ไปเสียฟรีคิกแล้วเสียประตูครั้งเดียวนี่เสียท่าเลยครับ ปล่อย เอาแล้วไปเก็บกลับมาครับให้ออกมาทางขวาแบงค์ ตัดเข้าในให้มาจังหวะนี้อาร์ม บังอยู่แล้วฝากทางขวาครับ พลิกเอาเสียบอลกันจังหวะนี้ ดึงกลับมาแล้วมาโดนลุมสองครับ ไม่มีใครครับพี่เสือ ให้ตรงกลางมาแท็ก กลับไปตั้งกันใหม่แท็ก เปิดยาวสวยด้วยครับแล้วโอ้โหได้โมงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ
รู้กันอยู่
เปิดยาวขึ้นหน้ามาลูกนี้ปั๊มโมงทิ้งได้ อาร์มโมงกลับมาตั้งผู้รักษาประตูแล้วก็รับเข้าซองครับ ไหลออกมาทางขวาปั๊มโอ้ให้ลูกนี้โดนดักแล้วครับแล้วจะสวนกลับตรงกลางแท็กกลับมาได้อาร์มกลับมาตัดบอลแล้วดูข้างหน้าให้มาแท็ก อาร์มอีกครั้งหนึ่งแล้วเปิดไกลมาไม่ผ่านครับบอยแต่ทิ้งออกมาแล้วปล่อยออกข้างเอาไปลูกทุ่มครับรีเทิร์น ยังหาจังหวะจบเน่งๆไม่ได้ครับรีเทิร์นดูครับ ปั๊มโอ้โหเปิดยาวลูกนี้ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ สาดยาวก็ไม่มีใครนะ โอ้นี่ผ่านกันเสียลูกยาวครับ พอขึ้นมาปั๊ม ฝากทางขวาพี่เสือ แทงข้ามฟ้ามาลูกนี้บอลข้างหน้าครับโอ้โหจับบอลไม่ดีครับแม่ นี่ครับจังหวะแบบนี้ยังไม่เด็ดขาดครับ จังหวะจับบอลนี่ยังจับหลุดอยู่ครับ เพาะสั้นมาปั๊ม โอ้ปาไปแล้วครับยกขามาดักนิดหนึ่งครับ เป็นฟรีคิกของรีเทิร์นครับ โอ้โหอาร์มเหมือนจะเปิดยาวครับจังหวะนี้ อาร์มชิปมาแล้วก็ปิ๊กแบงค์โมเอ้าเรียบร้อยเลยครับ โอ้โหนี่ต้องชมครับมาสะบัดนิดเดียวครับ1-1เลยครับรีเทิร์นโอ้โหนี่จังหวะโยนย้อยๆมาว่าสะบัดนิดเดียวครับเช็ดบางๆครับ เสียบเสาเข้าไปเลยครับ1-1กันแบงค์ครับมาจนได้ครับเอาครับ โอ้โห1-1ครับ โอ้แล้วลูกเกมต่อจากนี้ครับรีเทิร์นนี่เกมที่แล้วโดนนำ2-0ยิงกลับมา4-2ครับ จ่ายไม่ผ่านครับดักกลับมา ยิงไกลลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ เป็นตั้งเตะจากฝ่าประตูขึ้นมาครับ เพาะเล่นสั้นครับปั๊ม เปิดโอ้โหปั๊มไม่ดีครับจังหวะนี้จะไปเน้นลูกเปิดยาวแล้วเปิดไม่แม่นครับ ตั้งเตะจากปากประตูอีกทีครับสำหรับหวานเย็นบอยชิปขึ้นมาโอ้เล่นยากครับแต่ว่าจังหวะนี้เสือเตะทิ้งออกไปเลยครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มทางด้านขวาอีกทีครับหวานเย็น กระโดดมาแบงค์ เปิดปักแพ็คโอ้โหบอลมันแรงเกินไปแล้วจังหวะนี้ เปิดยาวขึ้นมาก็ไม่มีใครครับจังหวะนี้ เป็นลูกทุ่มเท่านั้นครับ ทุ่มยัดขึ้นหน้ามาอาร์ม ปาดยาวขึ้นมาจังหวะนี้บอยเช็ดสวนขึ้นมาตรงกลางอาร์มโหม่งได้ครับจังหวะสองปั๊มบอลกันแล้วเสียเกมอยากกลับมาได้หวานเย็นให้ทางซ้ายปิ๊กปาดมาแล้วจับเดียวเดียวเรียบร้อยครับ โอ้โหนี่เพิ่งจะได้มาวันนี้โดนขึ้นนำอีกแล้วครับ โอ้โหนี่ขึ้นมาครั้งเดียวได้ประตูเลยครับเน่งๆมีโอกาสแล้วไม่พลาดครับสำหรับหวานเย็นเยอะมากต้องชมครับตอนนี้ปิ๊กนี่เห็นเพื่อนครับเสาสองครับ เปลี่ยนตัวอีกคนครับรีเทิร์นตอนนี้2 นาทีสุดท้ายครับ โอ้อาร์มยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ เปิดยาวขึ้นมาเสือเปิดจังหวะนี้ออกข้างไปครับยังได้ไปลูกทุ่มทางขวาครับหวานเย็น ดีดชันแลบออกข้างครับ เปลี่ยนแกนข้ามมาทางขวาเสือ ปาออกมาแบงค์ แย่มาแล้วไม่ดีตอนนี้ต้าจ่ายขึ้นมาแน็ก คนเดียวล็อกหลบแล้วไหลมาเน่งๆยิงเรียบร้อยครับ โอ้โหแล้ววันนี้ไปเสียบอลตรงกลางครับสำหรับทางด้านรีเทิร์นครับโอ้โหตัดกลับมาแล้วเป็นปิ๊กครับคราวนี้ ยิงไม่พลาดครับ ยิงไกลลูกนี้ชันแลบยังเป็นบอลของรีเทิร์นครับโอ้ดูว่าหวานเย็นมีโอกาส2 ครั้งแล้วทำได้สวยเหลือเกินครับ จ่ายตัดหลังมาไม่ดีครับไปทิ้งออกมาก็รับเข้าซองครับ ให้ออกมาพี่เสือ อาร์มฝากยาวขึ้นมาลูกนี้แล้วปัดทิ้งบอลสุดท้าย ทดเวลาบาดเจ็บ1 นาทีครับให้ทะลุช่องทุลัก โอ้โหนี่เน่งๆเลยครับในกรอบเขตโทษครับโอ้โหนี่จับบอลไม่ดีครับ รีเทิร์นเสียโอกาสไปครับแล้วตูนบุกขึ้นมาตอนนี้ทางขวา หวานเย็นเกมดึงอีกทีไม่ผ่านครับปั๊มผ่านหรือเปล่าครับไม่ออกครับย้อนกลับมา จังหวะ2บังอยู่ เราจะไปล็อกลูกนี้ไม่ได้ครับ อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ1 นาทีครับ เปลี่ยนแกนขึ้นมาทางขวาครับเสือ เปิดมาลูกนี้รับเข้าสองครับ ให้เล่นเร็วเลยครับปิ๊กโยกเข้าในมา แล้วรอเพื่อนก่อนครับฝากออกมาทางซ้ายนะ ขึ้นมาเองครับตัดเข้าในมาตอนนี้ไหลมาสุดเส้นแล้วเปิดชันแลบเตะทิ้งเอ้า โอ้โหเหลือเชื่อครับ วันนี้ไม่ได้ประตูครับหวานเย็นแพ้โล่งๆหน้าโกครับ โอ้โหไม่ได้ครับมาจังหวะประตูที่4ครับ โอ้โห ถ้าได้มานี่ลดความกดดันไปเยอะครับแล้วตอนนี้จิ้มที่บอลครับพี่มัดยิงไกลไม่ตรงกรอบอีกครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับโอ้โห